อึนอูใช่ เบ้าจนหนูอยากไปบ้านไหมใช่คุณชาอึนอูอะที่ยูกิชอบอารมณ์คนนั้นน่าอย่างนั้นเลย แล้วเกาหลีหลังบ้านนะสามสี่คนนะว้ายพอยายตุ่มได้เอาผ้าใบมาปิด ไม่ล้างกะละมังแล้วกะละมังตกไปบ้านก็ไหว
แรงมาก
เราไปปีน เฮ็ดเจอไปบ้านเขาดู
แรงมาก
ผู้ชายเกาหลีเขาออกมาคนที่อายุประมาณเราอ่ะเขาออกมาเขาบอกหุยผมคิดถึงภรรยาที่บ้านมากเลยเอาดับฝันกู มีเมียแล้ว เห็นคุณทำกับข้าวเอาดับฝันฉัน โอ้ยคนก็เลยกันเลยหัวกับคนก็ได้ยินแต่ว่าป๊าด คือจะคักอยู่อีหลีป่าม ต้องมาเยี่ยมกันสักวันนะนี่เขาดาวเออเขาว่างานเขาเขาดาววันที่สามสิบเอ็ด งานอยู่งานเลยสิ
ไม่รู้แล้ว
แล้ววันที่สามสิบเขามีงานอยู่ใส่ถ้าถ้ามีเติมมากถ้าบ่มีเติมมากอะอาจจะจัดก่อนเด็กๆอาจจะจะจัดปีใหม่ก่อนนี้จัดสามสิบไหมล่ะ
อุ้ยเดือนนี้เหรอจะได้โบนัสกับแม่
อุ๊ยเราลืมไปว่าเราไม่มีโบนัสพนักงานอะไรนะคะเพราะว่าเราต้องทำยอดก่อนนะคะจะมาเรียกโบนัสอะไรล่ะ โอ๊ยศูนย์
เลิศเลิศแน่เดือนนี้เนาะจะมี
นี่มาขายกาแฟช่วยเนี่ย
มีโบนัสเนาะ
เอาไปวางได้เลยนะคะใครมีคลินิกคลินิกแล้วนะคะ
อุ้ยไม่ใช่สิต้องโบนัสกับคุณยูกินี่กับบอสยูนี่
เอาจริง บอกอย่าไปปากแล้วมันนี่คอฉัน <laughs> อย่าไปปากเลย อย่าไปปากแล้วมันนี่คอฉัน มาค่ะมาไลฟ์ด้วยกันได้นะ
อุ้ยแม่เดี๋ยวหนูไปไปเรียนสีขาวแป๊บนึงแม่
โอเคโอเคฉันชอบเธอไลฟ์สดมาเธอไลฟ์สู้สู้ชีวิตมาก
ไม่รู้สิคะ เออว่าเป็นอย่าง
สวัสดีน้องแซมค่ะสวัสดีพี่นางสวัสดีนะคะ เตรียมจิ้มตอนเย็นก็ได้ตอนนี้คือเราเรียกน้ำจิ้มให้ว่าตะกร้าเราประมาณนี้ตะกร้าเยอะมากไม่ตะกร้าที่ปักหมุดคือสิบกระสอบตอนนี้มันเฟิร์สเข้าไปเบิ้งเนี่ยว่าปักหมุดมันมีคูปองบ่ตอนนี้ มีคูปองคูปองอะไรไหมแบบ เออบ่บอกฮอดลูกค้าเรื่องคูปองน้ำบีแล้วยังมาบอกคุปลูกค้าอันนี้บอกไปทั่วไปทีบแล้วก็นำเสนอโปรโมชั่นอะไรทั้งสิ้นบ่ฮู้ค่ะเพราะมันไม่มีแนวเบิง ไม่ได้เอา iPad มาเด้อ ดูตะกร้าให้หน่อย ลองกดเข้าไปดูซิว่ามันมีคูปองไหมตะกร้าที่ปักหมุดนะ เอาเหรอ ไม่มีส่วนลดส่วนลดอะไรเลยเหรอ
บะมี
ของคุณเฟิร์ส ไม่มีอ่ะ น่าจะเป็นช่วงเย็นที่ที่ไลฟ์พียูนะคะอาจจะมีเพราะว่ามันสิ้นเดือนแล้วนะวันมันขึ้นมาวันที่หนึ่งแล้วอ่ะ อันเนี้ยโปรโปรเนี้ยตะกร้าเซ็ต combo set อย่างเงี้ย เราจะมีถึงสิ้นปีนะคะ จิ้มได้เลยไม่ไม่มีแล้วนะไม่ได้จัดแบบนี้อีกแล้วนะถึงสิ้นปีนี้แค่นั้นนะคะ จิ้มไปได้เรื่อยๆนะคะ บางทีคูปองคนขายต้องทำเองค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นทำให้ เดี๋ยวตอนเย็นทำให้ คนขายก็กับปึกบัดเนี่ยท่านหลังบ้านว่า standby คือจบข่าวคอยเฮ็ดว่าไหว หลังบ้านก็เรายัง อาศัยหลังบ้านที่โรงงานอยู่ต่อไปเราจะทำระบบหลังบ้านของเราให้มัน ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แม่อุ้มอาจจะได้แบบ โซโล่เองทุกอย่าง อาจจะมีพนักงานเพิ่มขึ้นนะคะ หลังปีใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่ เตรียมเตรียมมาจิ้มแล้วแพ็คกันรัวๆไลฟ์กี่โมงคะไลฟ์หนึ่งทุ่มนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะสั่งกาแฟไปฝากพ่อกับแม่แต่เดี๋ยวอ่านพระท่าน แต่มาร์กกับสบู่ใช้ดีมากขอบคุณนะคะมาร์กกับสบู่ก็รอได้เลยไปอยู่บริษัทตุ้มรักสี่สิ้นปีปาร์ตี้เลี้ยงใหญ่เลยเดี๋ยวหาวัดใหญ่ๆเลยไปกินอยู่วัดอาศัยกินน้ำหลวงพอซุ้มเนี่ย
เออ
เออว่าสันนี่เขาอยู่กับอุ้มรักเห็นว่าเขาเบาได้เขาสบายแค่อย่างนี้เขาไม่ได้ทุกข์ได้ยากอย่างเขาอยากตื่นยามเด็กเขาก็ตื่นเขาอยากเฮ็ดงานยามเด็กเขาก็เฮ็ด
เลิศเลิศนะ
เขาไม่ได้ทุกข์ได้ยากอันนั้นอย่างไล่สดหน้าดำหน้าแดงเบิดมือยังคำให้ลูกพี่ ไล่ว่าสัน
เออ
บริษัทตุ้มรักอีหยังให้โอนเงินให้เมียหาเหมือนโอนผิดบัญชีบ่ทันได้หอนเงิน
อ๋อ
ขายของได้ยอดทั้งหมด โอนเงินผิดให้เขาอยู่บึงกาฬ
แม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่
เอาตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่
เมื่อกี้นางบีเป็นเกียรติมากนางบีได้มาเข้าด้วย
อยู่ไหนล่ะนางบี
ไปแล้วค่ะ
ไปหาอะไรกิน
ค่ะแม่มาแล้วนะคะนี่จะจิ้มได้เลยจิ้มตอนนี้ก็จิ้มจะจิ้มตอนเย็นรอตอนเย็นก็รอได้นะคะทุ่มหนึ่งนะคะเจอกันไอ้วันนี้เราจะเปิดสินค้าตัวไหนนั้นรอได้เลยนะคะตอนนี้ตะกร้าที่ปักหมุดคือสิบกระสอบใครที่ถามหาเมื่อวานนี้ถามหากาแฟกันเยอะอาจจะถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะแม่น่ารักมากเดี๋ยวให้แม่ให้ดูแม่มัดก่อน ทุกคนถามหา
ทุกคนถามหาสวัสดีค่ะ
ทุกคน แม่แม่สวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบาๆ วันนี้ตรีมเบาๆ
เป็น
เรามา
แม่แม่คือผู้ที่ทำ
ทำบวงสรวงกัน
เบื้องหลังให้ทุกอย่างนะคะแล้วแม่ผู้อยู่เบื้องหลังหลายๆแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างสินค้าที่นี่คุณภาพขับแก้วค่ะไม่ต้องสืบเลยว่า อะไรก็คืออร่อยกาแฟแบรนด์ไหนอร่อยหมดนะคะ
วันนี้เรามาบวงสรวงด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าบวงสรวงทรัพย์ค่ะ หรือว่าบวงสรวงเจ้าที่ให้เจ้าที่อำนวยอวยชัยให้พวกเรา
ค่ะ
มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กาแฟที่ดีและอร่อยที่สุด
ค่ะ
ต้องอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะทุกแบรนด์
ใช่
อร่อยหมด
อร่อย
ดีหมดค่ะ
ดีหมดเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เขาบอกแม่สวยแม่สวย
แม่สุข
แล้วสวยตัวแทหนาแล้วใสขึ้นอย่างนี้ทุกคนรอเลยอยากหน้าใสหน้าสวย อ่ะถ้าไม่อยากบอกอายุท่าน
อย่าบอกอายุเลย อย่าบอกอายุเลยเดี๋ยวเขาสิ
อ่า จริงๆผิวแม่ดีมากดีจริงๆหรอ
<laughs> ไปเห็ดไห้เห็ดหน้าเนาะ
นุ้ย
ไปเห็ดไปเห็ดตาสวนอยู่ตาสวน
ถ้าผิวแม่มัดดีอีหลี
เห็ดอยู่ตาสวนเนี่ย
ดีมากๆมีเคล็ดลับอะไรดีๆนั้นแหม
มีเคล็ดลับอะไรดีๆนั้นเดี๋ยวเราวันนี้เรามาคุยกันนะคะ
นาน
แล้วก็มาเปิดโปรแบบจุกๆจึ้งๆให้
ค่ะ
ดีไหมคะ อืม
ขอบคุณนะคะแม่ ทุกคนรู้จักแม่มัดเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะ
มากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
คือแต่ก่อนเขาจะถามว่าใครแม่
ๆอยู่ไหน
ว้าเสียงเสียงเสียงคุณบี
มาแต่เสียง
คุณคุณ
เสียงเธออยู่ไหน
คุณบีสวย นั่น
โอเค
เมื่อกี้เป็นเกียรติมากนะคะแบบคุณบีได้มานั่งแบบโอ้ยอวยพรให้แบนน้อยๆของเฮาก็คือเพิ่นน่ะเด้อ คือคือไม่ได้เรียนแบบแกนะที่ด่าผัวนะอันนั้นคือมันอยู่ในในตัวตนมันบังเอิญไปเหมือนกันก็บอกแม่อุ้มกับทางบีเหมือนกันเลยด่าแต่ผัวเขาเลย แต่ผัวเขาไม่น่าด่านะมันหล่อมากไม่น่าจะด่าเลย
เออผัวเขาหล่อมาก
แต่ผัวเรามันน่าด่าค่ะมันไม่หล่อเหมือนเขา เออ คือมานั่งปุ๊บเราเราศูนย์ทันทีอะถ้าเกิดไม่ไม่อยู่ด้วยกันก็ใครไม่ไม่อยู่ด้วยกันก็ค่อยยังชั่วอะไรเงี้ยพอมานั่งเข้าไลฟ์กับเราปุ๊บแบบมันอยากด่าทันทีฝากไว้ด้วยนะคะตอนนี้ก็จิ้มได้เลย
เราสูง ปุ๊บเราเสียงสูงทันทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นเป็นที่มาของคำว่านั่งไลฟ์ทุกที่
เปิดเห็นอย่าง
ยังครับแม่
หนูแค่ยังไม่ได้ดูนะคะแม่
เอออันนี้มันรอดออกมา
แม่แม่พันบ้านจะพอไหมคะ ถ้าไม่พอเราจะได้เตรียมของการันตีมาสิ
บอกมาดูซ้ำอยืดลงงาน
บอกมาดูซ้ำอยู่โรงงานสิได้บอกเพิ่นเด้บ่บอกเพิ่นนี่ของบ่พอเด้
ลองจ่ามาดู
จากไหนจากหนึ่งดูคืออยากได้ พี ยู ไลท์ พี ยู ไลท์แถมแม่แม่น่ะจิ้มมาดู สองพัน ตะกร้านี่สิแตกบ่
เธอแม่มัด
ต้องแตกนะคะ
ต้องแตกเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ต้องจิ้มมาเท่านั้นนะคะตอนเย็นทุกคนอยากบอกเอากาแฟใส่ด้วยเออจะจะลงตะกร้าให้หมดเลยตอนเย็นนะคะเดี๋ยวจะเราจะเราจะโชว์ของใหม่แล้วก่อนจะเอาลงทุกตะกร้านั่นแหละเตรียมไปจิ้มได้เลยนะคะ ทุกคนทำไม จะรออะไรเขาพียูน่ะก็ แต่ตอนวันนี้คนก็ยังโอเคอยู่นะบางคนก็รอไม่ไหวก็จิ้มไปก่อนโอเคนะคะขอบคุณมากๆถึงสิ้นปีนี้ถึงถึงสิ้นปีใช่ไหมคะแม่ตะกร้า
ถึงสิ้นปีเลยค่ะ
combo set นี้นะคะเซตใหญ่ๆแบบนี้ถึงสิ้นปีนะคะไม่มีอีกแล้วนะคะ
แม่สิบห้า
ไม่มีอีกแล้วนะ กาแฟอร่อยกาแฟที่ดี ที่นี่เท่านั้น
ราคานี้ไม่ต้องถามอีกนะคะที่จะทิ้ง
ใช่ แล้วค่ะคือมันไม่ได้อะจริงๆคุณภาพขนาดไหนกินแล้วจ้อยขนาดนี้มูเจ้าว่า ได้ยุติพาราจังสิ
จ่อยจ่อย
อ่าตั้งแต่เปิดมาไม่เคยได้พาราเต็มสักครั้งสามร้อยเก้าสิบนะไม่เคยได้ขายสามร้อยเก้าสิบสักครั้ง อ่ะจริงๆมัน
เรียกว่าคืนกำไรหรือเรียกว่าอะไรคะ
ไม่รู้เลย
เรียกว่าให้ทั้งปีทั้งชาติมาไม่ได้นะคะเราไม่ได้กินแกบนะคะเรากินข้าวเหมือนกันฉะนั้น
ใช่ไหม ใช่
แบ่งปันมาให้เราเหลือได้ซื้อข้าวกินบ้าง
<laughs> นี่คือเสียงของเจ้าของโรงงานแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวจะดามาจะเฝ้าลงเอาถ้วยจะเฝ้ามาเด้อ
เออ
<laughs> ใจเย็น
แม่ไม่ค่อยชอบรถทัวร์เลยค่ะแม่
ๆไม่ชอบรถทัวร์เลย
แต่คนรู้จักแม่เพราะรถทัวร์นะเมื่อกี้
เออเนี่ยแหละ
<laughs> นั่นแหละจะเอามาทัวร์มาจอดเราเด้อแบบ
เออ เอาทัวร์มาจอดแม่เด้อ
<laughs> อ่าที่นี่น่ารักค่ะแม่สี่ห้าร้อยคนที่นี่น่ารักไม่ไม่ค่อยไม่หาไม่ค่อยหาทัวร์ให้ใคร
ใช่ วันนี้น้องอยู่ค่ะน้องอยู่นะ
น้องอยู่โอ้ยเตนอนสองชั่วโมงหนึ่งหนูก็เลยมาปลุกลูก
ไม่เป็นไรมีมี ซี อี โอ อยู่เราเราโอเคแล้วค่ะ
ค่ะรอพียูไลฟ์ได้เลยค่ะตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็นเจอกันก็จะปลุกเข้ามานั่นแหละแต่ว่าปลุกไม่ไหว ก็เลยไม่ให้น้องเฟิร์สไปไลฟ์สดด้วยไงให้น้องไปพักผ่อนเพื่อจะได้ตื่นมากับเราได้ไอตัวเราน่ะแก่แล้วมันนอนชั่วโมงสองชั่วโมงมันได้เด็กๆเขาต้องพักผ่อนให้เพียงพอ หนึ่งกระสอบแบบนี้มีสิบซองแล้วอย่างนี้นะคะคาปูชิโน่ที่ถูกต้องจิ้มจ่อยกินแล้วจ่อยกินยังไงให้จ่อยลงจากแปดสิบกว่าโลมันลงมาจังได ตอนเนี้ย ห้าสิบสองจุดแปด ใส่เสื้อผ้าไซส์เดียวกับยูกิก็เห็นไหมยูกิใส่เสื้อแม่ขึ้นเวทีได้วันนั้นเสื้อไซส์ S นะคะ อันนี้ไซส์ M หลวมเนี่ยเห็นปะความเป็นไซส์ M ที่หลวม เพราะอะไร เพราะแม่อุ้มเป็นคนกระดูกเล็กเป็นคนตัวน้อยความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนเนี่ย ความสูงแค่เนี้ยมันจะต้องแค่ห้าสิบ มันจะพอดีมันจะ balance ได้ อย่างน้องยูเขาร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเข้าสู่อ่านอนอเขามันห้าสิบ มันก็ดีมันก็ balance คนเฟิร์สคนเฟิร์สเขาก็ balance คอยาว
คอยาวระหง
หุ่นดีละหงสวย
สุด
ผมยาว โยกใส่วิกตอนไหนนะ มันอ้วนมาเลยนะ
ทอเก้ามันเลย
โยกเอ้ยกลับขึ้นมาทำงานกับแบนอุ้มรักแล้วก็มาหาให้ลงปากเข้าไป อีหลีมันดูฉันอยู่บ่วะ มาให้ลงให้ลง อ่าบริษัทที่ขายเอ่อไอ้นั่นอ่ะของตุ้มรักอ่ะ ลูกพี่อาจจะเลี้ยงด้วย ขายไม่หมดก็กินไงกุนเชียงหมึกแห้งอะไรเนี่ย แล้วทีนี้ถ้ามาอยู่กับเราอ่ะก็จะได้กินแต่กาแฟกาแฟกาแฟมันก็จะจ่อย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 เราก็ไม่ได้เลี้ยงอย่างอื่นไง เออไม่มีอะไรกินไงก็กินแต่อันเนี้ยมันก็จ่อย คิดใหม่นะคะ รอกดพียูจะแม่ได้เลยคุณแม่คือสวยแท้ค่ะสวยมากขอบคุณนะคะพี่สุภัตตาขอบคุณพี่สมัติสวัสดีค่ะ กาแฟเราดีเราก็จะสวยจ่อยสวยจ่อยสวย นะคะเราจะไลฟ์จนกว่าเขาจะมาเรียกเราไปเข้าพิธี เหมือนบูบี้อุ๊ยไม่ไม่บูบี้ไม่บูบี้เขาก็สวยแบบกินกุนเชียงเยอะเลย นี่เปลี่ยน
สวยแม่นกก็สวยถ้าแม่นกว่าสวยนี่บ่ได้เด้อแม่นกสวย
สวย
สวย
เออสวยมันเฟิร์สเอา นก
ต้องย่องไว้ก่อนเพราะว่าแม่นกเฮ็ดความดีไว้
พีพรีเซนเตอร์มานำเตียง มาจากไหนมันจะตื่นทันพักกันนอนโอ้ยยูกีกันนอนตีสองตีสามเสมอกินทุกวันวันละสองซองขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะใครที่กาแฟหมดจิ้มได้เลยใครจะจิ้มตอนนี้ก็ได้จะจิ้มตอนเย็นก็ได้เรามีไลฟ์ใหญ่ ไลฟ์พียู เตรียมตัวเลย สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ วันละสองสามก็ได้ แม่ค้าสวยมากๆขอบคุณค่ะน้องอังอังปากหวานอีกแล้ว ปากหวานอย่างนี้ต้องจัดไปสักสิบตะกร้า อังอังก็หุ่นดีขึ้นอังอังสัดส่วนเห็นบ่แม่แม่อังอะ หน้าเขาเล็กลงคือเขาเป็นคนที่หน้าเป๊ะหน้าไม่ได้สั่นเลย แต่ถ้าอู้ดิเติมนี่เติมน้อยหนาเป็นดาราเลยอันนี้บ่ได้ยอง แล้วถ้าจ่อยลงอีกกว่านี้นิด ผู้ชายวิ่ง วิ่งเข้าใส่อ่ะอังจะได้โอ้ยโอ้โอ้อย่างนี้ไว้เลย นกยลดาก็กระชับ แต่พอดีลูกพี่มันจ่อยเพราะกาแฟหรือมันจ่อยเพราะลูกพี่มันใช้งานหนักก็ไม่รู้นกยลดาก็รู้เพราะว่าเห็นนั่งไลฟ์สดแบบ ไม่มีวันไม่มีคืนในบริษัทตุ้มรัก ลูกพี่เพิ่นว่าไร เอามากอะลูกพี่อะไรสดเนี้ยอืมอืมเดี๋ยวอะไร
เคสโทรศัพท์ก็พังแล้วพังอีกไง
คอลูกพี่ซื้อที่ละแต่ขนาดอันเขาบอกว่าโอนเงินมาใส่หนี้ฉันเด้อ โอนมาหาหมื่นโอนผิดบัญชีแม่บิด
ไผโอนพ่อโอน
แม่ ภาษาโอนเงินออกจากติ๊กต็อกขายของเลยนะโอนไม่แม่นะแม่เสียเซลล์จนแม่ให้นั่งให้เนาะอาทิตย์ก่อน
วันนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ไปกดยืนยันว่าเบิ่งซื้อเลยว่าซื้อเมียบัว ก็ไปแจ้งความใหม่กันมีซิมอิมซิมอยู่ เขาว่าเขาติดตามให้พุ่นเราไปตกวินวีอยู่บึงกาฬพุ่นนะคนนั้นนะ
โอ้ย สร้างปลาเขาเพิ่นเนาะ
เขากันน้ำเอาก็เอาตัวแจ้งความเลย
เดี๋ยวจะไปกรอกเลขบัญชีใส่หัวพ่อไว้
จำตัวขึ้นต้นของแม่ไปจำร้องไทยของเจ้าของก็ไปเป็นซื้อคนอื่นตัว ก่อนจะกดยืนยันแหมไม่ดูชื่อแหม โอนเงินให้เมียวิทย์คอยสู้ไหลคอยทั้งไห้ทั้งศูนย์ทั้งไหลสดทั้งไห้เมื่อนั้น <laughs> นางอยู่ไปแล้วนะว่าสั่นข่อยก็ว่าเอ๊ะโทรศัพท์ข่อยกับว่าติ้งขึ้นจากเทียเอ๊ะมันคือว่ามาจากเทียว่าสั่นเขาไปเบิ้งส่งสลิปมาเป็นชื่อคนอื่นแหมโอนเงินไปให้เขาห้าหมื่นนะ ป้าดข่อยศูนย์ในกว่าข่อยจนข่อยบ่มีแนวเว้าข่อยไล่สดอยู่มัน บัดนี้บอกไปแจ้งความเดี๋ยวนี้เลยบ่ไปเฮาทันทีเลย มันจะรับผิดชอบอะไรได้มันจะไม่คิดอะไรแค่มันโอนเงินมันยังไม่ดูเลยว่ามันโอนไปชื่อใคร โอ้ยลูกพี่เธอไม่ไหวหรอกยลดาเธอลาออกจากบริษัทมาเลยนะมาอยู่กับพี่ก็มาอยู่เลย บริษัทพี่สบายเห็นไหมซี อี โอนั่งไลฟ์สดเองไม่เคยใช้ลูกน้องงานบ้านก็ทำเอง แม่บ้านสบาย ซี อี โอขึ้นลงสามชั้นเองทุกวัน ห้องน้ำก็ล้างเอง
เลิศเลิศ
พนักงานชั้นผู้ใหญ่รับเหมารับทำจบอยู่ที่บ้านทุกอย่างทำเองหมด มื้อแรงรอกดตะกร้ามวยคู่เอกได้แม่ฮ่าฮ่าพวกเจ้าเอิ้นมวยคู่เอกว่ะเออมันเป็นนักมวยนะซุมมันเนี่ย มันเป็นคู่รักเหรอ มันเป็นนักมวยคู่เอก สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เอาว่ามาแม่ว่าพากันพิมพ์